52 ครับ ข้อใดถูกต้องเกี่ยวกับเนื้อเยื่อพืช ข้อความแรกบอกว่าไซเลมประกอบด้วยเซลล์หลายชนิดทำหน้าที่ลำเลียงน้ำไซเลมเป็นเนื้อเยื่อที่มีเซลล์เนี่ยเป็นองค์ประกอบหลายชนิดนะ พื้นฐานเลยเนี่ยก็จะมีพวก tracheid กับ vessel ใช่ไหมมี tracheid มี vessel และยังมีพวกไฟเบอร์พวกพาเรนไคมาเนี่ยเป็นองค์ประกอบภายในไซเลมด้วย ทั้งหมดนี้เนี่ยประกอบกันขึ้นมานะ เป็นเนื้อเยื่อที่เรียกว่าไซเลม หน้าที่หลักก็คือการลำเลียงน้ำข้อความแรกตัวนี้ถือว่าถูกต้องนะ อันแรกนี้ถูกต้อง ต่อมาข้อความที่ 2 บอกว่าโฟลเอมประกอบด้วยเซลล์ที่ไม่มีนิวเคลียสแต่ยังคงมีชีวิตอยู่เช่น sieve tube member และ companion cell sieve tube member เนี่ยเป็นเซลล์ที่ไม่มีนิวเคลียสแต่ยังคงมีชีวิตเนี่ยอันนี้จริง แต่ว่าตัว companion cell เนี่ยเป็นอีกประเด็นหนึ่งนะ companion cell เองเนี่ยก็เป็นส่วนประกอบของโฟลเอมเหมือนกัน แต่ว่า companion cell สีส้มตรงนี้มันมีนิวเคลียสเห็นไหมมันมีนิวเคลียสอยู่ มันไม่ใช่เซลล์ที่ไม่มีนิวเคลียสนะดังนั้นส่วนนี้ก็ถือว่าผิด ไอที่ไม่มีนิวเคลียสเนี่ยมันเป็นแค่ส่วนของ sieve tube member อย่างเดียว แต่ companion cell เนี่ยมันยังคงมีนิวเคลียสอยู่ ประโยค 2 ถือว่าผิดนะ ดังนั้นเนี่ยใน choice อันไหนที่มีประโยค 2 อยู่ในคำตอบเนี่ยก็ผิดไปเลย ก็เหลือข้อเดียวก็คือข้อ 4 นะ ก็ตอบข้อ 4 ได้เลยโอเคไหมอันนี้ก็สามารถเช็คได้อย่างรวดเร็วเลยนะ เช็คเนี่ยข้อความที่ 2 ผิดเราก็สามารถเลือกคำตอบได้เลย เรามาดูเนี่ยตัวข้อความที่ 3 บอกว่า epidermis เปลี่ยนแปลงมาจากโปรโทเดิร์มทำหน้าที่ปกป้องเนื้อเยื่อที่อยู่ด้านใน อันนี้ก็ถูกต้อง อันนี้คือส่วนของ epidermis ใช่ไหมเป็นส่วนที่เจริญมาจากเนื้อเยื่อเนี่ยที่เป็นตัวโปรโทเดิร์มจริง โปรโทเดิร์มเนี่ยจัดว่าเป็น primary meristem อย่างหนึ่งนะ เป็นเนื้อเยื่อเจริญเนี่ยขั้นต้นอย่างหนึ่ง และตัวนี้สามารถเจริญเนี่ยเป็นเนื้อเยื่อ epidermis ได้ ส่วนนี้ถูกต้องนะ แล้วก็ข้อความที่ 4 บอกว่าคอเรนไคมาประกอบขึ้นจากเซลล์ที่มีผนังเซลล์หนาไม่สม่ำเสมอทำหน้าที่ให้ความแข็งแรง อันนี้ก็ถูกต้องเลยตามลักษณะสำคัญของคอเรนไคมาคอเรนไคมาเนี่ยผนังเซลล์มันจะหนาไม่สม่ำเสมอ แล้วมันจะมีส่วนของเพคทินเนี่ยมาพอกอยู่นะทำให้มีความแข็งแรงเนี่ยมักจะพบคอเรนไคมาได้ ในส่วนของพืชนี่มีความเหนียวค่อนข้างมากเคก็ถือว่าข้อที่ 4 ถูกเหมือนกัน อันนี้ก็ตอบ choice 4ได้นะ 1 3 4 ถูก ก็ถือว่าเป็นข้อหนึ่งที่เช็คถูกผิดเนี่ยไม่ยากเท่าไหร่นะ ในส่วนของข้อความที่2เนี่ยถ้าสามารถเช็คว่ามันผิดได้เนี่ยสามารถตัด choice แล้วก็เลือกคำตอบได้ง่ายเลยสำหรับข้อนี้